สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นทุกท่านนะครับพบกับเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นอีกแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมรถคันข้างหลังเรานะครับผมเป็น Revo 2.4 Z Edition นะครับผมเป็นรถแคปนะครับหรือเป็นแคปรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะครับผมจะสังเกตว่าแจ๊บรีวิวรุ่นแคปเริ่มต้นตัวนี้ไปหลายคันแล้วแต่คันนี้คือจะเป็นสีเทานะครับผมวันนี้จะมาอธิบายตัวรถว่ามีออปชันอะไรบ้างรวมทั้ง แคมเปญรวมทั้งส่วนลดต่างๆบอกเลยครับว่าลูกค้าคนนี้ใช้เงินรับรถแค่ 20,000 นิดๆเองครับผมแล้วก็ผ่อนหลักพันนะครับผ่อน 8,900 ครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับ Revo 2.4 Z Edition เป็นตัว Entry เกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถแคป ตัว Entry ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของรถแคปนะครับ มาเริ่มต้นกันที่กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับพร้อม ด้านในเป็นสีดำเงานะครับผมกระจังหน้าโครเมียมพร้อมตัดดำเงา สำหรับ ตัวเตี้ยจะยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะครับแต่ตรงนี้สามารถแถมเพิ่มได้นะครับผมเป็นของแท้ Toyota เลยก็มีครับเป็น LED ส่วนด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับเป็นไฟฮาโลเจนแสงสีเหลืองนะครับผมไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ด้านข้างนะครับผม นี่ดู shape ภายนอกโดยรวมนะครับผม สำหรับล้อนะครับล้อจะได้เป็นล้ออัลลอยขอบ 16 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางขนาด 215/65 R16 นะครับผมเป็นล้อขอบ 16 นิ้วตัวเริ่มต้นได้ล้อแม็กแล้วนะครับเป็นล้อแม็กทุกรุ่นย่อยเลยสำหรับตัวเตี้ยแคปนะครับ ยางกันโคลนด้านหน้ามีมาให้ สำหรับที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นแบบปรับปกตินะครับผมปรับจังหวะได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถของลูกค้าแจ๊บเองนะครับติดตั้งฟิล์มด้านหน้าเป็นฟิล์ม 60% เอ้ยด้านหน้า 40 ครับรอบคัน 80 จำผิดนิดนึงขออภัยครับผมเสาอากาศจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ และมาที่ด้านข้างจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างตัวเริ่มต้นจะเป็นวัสดุสีดำนะครับผมแต่ว่าได้ไฟเลี้ยวแบบ LED มาแล้วแล้วก็กระจกตัวนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับเก็บด้วยมือ เป็นกระจกปรับมุมมองด้วยไฟฟ้าปรับเลนส์ด้วยไฟฟ้าแต่ว่าพับเก็บด้วยมือนะครับตัวเริ่มต้นนะตัวนี้ Entry มาดูด้านข้างกันครับรถคันนี้เป็นสีเทานะครับ Dark Grey Metallic นะครับราคา 619,000 บาทนะครับสำหรับเบ้ามือจับตัวนี้ก็ เป็นเบ้าสีดำนะครับผมเป็น มือจับสีดำแต่แจ๊บก็สามารถแถมที่เป็นโครเมียมครอบไปได้นะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่รับนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ติดคิ้วครับลูกค้าขอจัดเป็นส่วนลดแทนครับขอไม่รับคิ้วเนาะ แต่ว่าคันนี้แจ๊บแถมกระบะ liner ไปนะครับผมเป็นกระบะ liner กระบะ liner ของ Toyota เลย ถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกัน ระบบเบรกเรามีเพียบพร้อมครับ ABS EBD นะครับผมระบบป้องกันล้อล็อก ABS มีมาให้ บังโคลนท้ายมีมาให้ต่อไปเรามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะมาพร้อมกับ ไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับ เป็นทรงนี้เลย รถตัวรถจากโรงงานตัว Entry หรือตัวมิดตัวเตี้ยจะยังไม่ได้กันชนท้ายนะครับผมและคันนี้แจ๊บก็แถมกันชนท้ายเช่นกัน แต่ว่าของยังไม่มานะครับ ลูกค้ารีบใช้รถก็เลย ขอรถไปใช้ก่อนแล้วค่อยกลับมาติดนะครับ เพราะว่าแจ๊บแถมไปแล้วนะครับผม ต่อมาก็คือมือเปิดภายนอกจะเป็นสีดำนะครับ มือเปิดกระบะท้ายเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐาน แล้วต่อไปเราไปชมด้านในกันนะครับ มาแล้วครับสำหรับด้านในแผงประตูตัวเริ่มต้นก็จะเป็นแบบหุ้มผ้าแล้วนะครับ ผมให้ผิวสัมผัสที่ดีครับเป็นหุ้มผ้าแล้ว แล้วก็มือเปิดประตูภายในจะเป็นสีดำสำหรับตัวเริ่มต้น มือเปิดสีดำแผงควบคุมตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยกระจกมองกระจก หน้าต่างไฟฟ้าคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ทั้งขาขึ้นและขาลง ระบบเซ็นทรัลล็อกครับล็อกกระจกแล้วก็นี่ปุ่มปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้านะครับผม มีลำโพง2ตัวนะครับ ตัว Entry ได้ลำโพง2ตัวพร้อมที่วางแก้วน้ำ ถัดมาครับรถตัวนี้เป็นรถแคปนะครับ สามารถเปิดแคปได้ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นช่องเก็บของนะครับ พร้อมกับช่องลำโพงเผื่อไว้นะครับผม แล้วก็เป็นช่องวางของกระจุกกระจิกนะครับ ตัวนี้จะแถมเบาะแคปให้ด้วยนะครับ พร้อมกับผ้ายางแถมเบาะแคปให้แล้ว ส่วนตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ เป็นบุนุ่มมาจากโรงงานเลยเป็นวัสดุไว้พิงหลังเนาะ นี่ครับกว้างสบายครับรถแคปเปิดได้ครับ ตัวเริ่มต้นก็สบายแล้วนะครับผมต่อไปเรามาชมภายในกันครับ เดี๋ยวก่อนชมภายในขอดูเบาะก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริงแต่เบาะสามารถปรับได้6ทิศทางแล้วนะครับ เป็นปรับมือ ปรับเอนปรับระดับสูงต่ำแล้วก็ปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บหนึ่งจะขึ้นรถ โอเค มาที่ภายในรถนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ หน้าปัดเราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แบบมาตรฐานสำหรับรุ่นเริ่มต้น ก็บอกความละเอียดก็ บอกไมล์บอกวัดรอบนะครับ ความเร็วต่างๆได้ แล้วก็น้ำมันในถังวิ่ง ได้เท่าไหร่นะครับผมต่อมาฝั่งซ้ายจะเป็นการควบคุมระบบปัดน้ำฝนปรับได้3จังหวะครับ และฝั่งด้านขวา จะเป็นการควบคุมระบบไฟนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้า พวงมาลัยตัวนี้เป็นวัสดุยูรีเทนนะครับ พวงมาลัย3ก้านมีแอร์แบ็กให้ด้วยเสียงแต่ ครับผม พวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับผมปรับระดับได้ครับ ปรับระดับได้4ทิศทางนะครับ เข้าออกขึ้นลงได้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้จะเป็น เป็นช่องแอร์ปกตินะครับผมสีดำแล้วก็นี่ช่องวางแก้วน้ำเนาะแล้วก็เอาป๋องน้ำอัดลมวางไว้ตรงนี้แอร์ก็จะเป่าทำให้มีความเย็นจากแอร์เป่า กระป๋องน้ำนะครับก้านตรงนี้เป็นเปิดฝาถังน้ำมัน และตรงนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับแอร์แบ็กลูกที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นแอร์แบ็กหัวเข่าฝั่งคนขับ รถคันนี้ได้แอร์แบ็ก3ใบนะครับ คู่หน้าแล้วก็หัวเข่าฝั่งคนขับ ถัดมาที่ หน้าจอตรงนี้เดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนสตาร์ทดูกุญแจก่อนนะครับ กุญแจตัวนี้ได้กุญแจแบบ jackknife key ก็คือสามารถพับได้นะครับรถรุ่นเริ่มต้นกุญแจพับได้ แบบรถหรูเลยปั๊บ เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ตัวนี้ สตาร์ทเรียบร้อย ปิดแอร์นิดนึง จอตัวนี้เป็นจอ 8 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay ได้นะครับผมสามารถเชื่อม map ยิงขึ้นจอได้เลยนะครับถัดลงมา เป็น ระบบแอร์เป็นแบบปกตินะครับผมเป็น ปรับได้ 5 ทิศทางนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องชาร์จไฟจำนวน 2 ช่องนะครับ power outlet ให้มา 2 ช่องเลยปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับเริ่มต้นแล้ว ตรงนี้รองรับUSB เอาเดี๋ยวเสียงดังนิดนึง รองรับ USB นะครับ ช่องชาร์จ USB อยู่ตรงนี้ แล้วก็ Bluetooth Apple CarPlay ได้นะครับผมเป็นจอ 8 นิ้ว สามารถเชื่อมกล้องมองหลังได้ด้วย ถ้าติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มจะแถมให้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกาปกติเนาะเป็นนาฬิกาดิจิตอล ถัดลงมาครับเป็นเกียร์ ธรรมดาแบบ 6 จังหวะนะครับนี่เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยเราต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ผลักไปทางซ้ายสุดกึกหนึ่งแล้วค่อยดันขึ้น แล้วจะมีเสียงตี๊ดนะครับ เป็นเกียร์ถอย ถัดลงมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะครับ เบรกมือปกติ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำช่องวางของข้างในปกตินะครับ ทั่วไป ถัดไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้เลย ฝั่งทางนู้นเป็นฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะมีเก๊ะ2ชั้นเนาะเป็นในชั้นบนแบบนี้ ตัวเริ่มต้นจะยังไม่ได้กล่อง cool box เนาะครับผม แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะอีก1ชั้นนะครับเป็นเก๊ะ2ชั้น ส่วนด้านบนนะ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับตัดแสงได้และปรับด้วยมือนะครับ เวลามีไฟมาจี้ตูดเราก็ปรับตัดแสงได้ตรงนี้ ด้านบนก็จะมีไฟอ่านแผนที่นะครับ2ตำแหน่ง แล้วก็เปิดได้ตอนเปิดประตู ช่องเก็บแว่นตาครับผม แล้วก็ ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารจะมีกระจกแต่งหน้านะครับ มีมาให้กระจกแต่งหน้าครับผม แล้วก็มี เก๊ะไม่ใช่เก๊ะสิ ไฟกลางห้องโดยสารอีกจุดหนึ่งนะครับได้ไฟมา2จุดเลย เดี๋ยวเราไปชมสรุปหน้าคลิปกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาชม Revo 2.4 Z-Edition เป็นตัว Entry เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถแคปครับผม สำหรับคันนี้ที่แจ้งไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เพิ่งจะส่งมอบวันนี้นะครับ เป็นรถแจ๊บเองนะ ลูกค้าดาวน์ 20% ครับแต่ว่าใช้เงินรับรถแค่ 22,000 นิดๆนะครับผมค่างวดอยู่ที่ 8,900 กว่าบาทนะครับผม รายละเอียดคันนี้คือเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับและลูกค้าท่านใดสนใจเงื่อนไขแบบนี้ก็ทักแชทหาแจ๊บได้นะครับหรือว่าโทรก็ได้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับนั่นก็คือเบอร์ 0623833632 นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามแจ๊บได้ทั้งช่องทาง YouTube ช่องนี้นะครับเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับรวมทั้ง Facebook Toyota Khon Kaen by แจ๊บนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจะรีบไปตัดคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับสวัสดีครับ